สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ก็มาดักหนูอีกแล้วครับเด้อ มาครับเอ่อคนบ้านนอกทงครับ โอ้หนูไปทั้งคนละ กับเอ่อ คนหากินมานครับโอ้มาแต่ทั้งหลังคน มาหม่องเก่าครับไม้เก่ามางวดที่แล้วบ่ได้ครับห่างไปเป็นอาทิตย์แล้วมื้อนี้ต้องมาแก้มือใหม่ครับว่าจะมีโตให้พี่น้องมึงบ่มื้ออื่น จะเลยมื้ออื่นเช้าค่อยมาลงมายามกันแต่ตอนที่ใส่นี่ ผมจะบ่ได้ใส่บ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ ถือยากครับถือกล้องยาก มือเดียว อ่ะเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับเพราะจะค่ำแล้วครับ หาโมงกว่าแล้วครับผมมาค่ำครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาว่ากันครับมาลุ้นมายามน้ำกันครับผม ใส่เสร็จแล้วเนอะพี่น้องหลังสุดท้ายครับนะ ใส่เงี้ยกระโพดครับ นี่ใส่เงี้ยกระโพดมีอยู่สามสี่หลังครับแต่ว่านอกนั้นผมใส่ เงี้ยหอยครับหอยเชอรี่ ใส่กับสิบกว่าหลังครับมืดตื้อๆเลยครับ นี่หลังสุดท้ายแล้วครับนี่ มืดตื้อๆเลย อ่ะ กลับบ้านกับซองเขาครับ เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาหลงเนาะมายามกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนใส่กับบริไทยเบิ่งนะครับว่ามันค่ำครับ มืดเพื่อฝนตกแล้วครับผม ไป กลับบ้านกับซองครับ หาอยากหากินวิถีอีสานที่บ้านเฮาธรรมดาเนี่ยครับผม ไปกลับบ้านครับซองมื้อเช้าค่อยมาหลุดมายามกันครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนมื้อนี้ก็ มายามหนูเด้อครับ ดักหนูไว้หมู่บ้านนะ
ตอนไปเอาบุญ
มาสามคนครับ บ้านนอกทงคนบ้านนอกทง
มัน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 
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันน้ำกันนะพี่น้อง ว่ามื้อนี้สมานบ่หมานครับผม ไปพี่น้องยามในป่าอ้อยเด้อครับเนี่ยโอ้ยเห็นกลับบ่นอนหน่อยพอเลย ย่านลงกลับอยู่พี่น้อง วนป่ากล้วย อื้อ โอ้ โหมีตัว ยายคือรอบแรกเด้อ มีขี่อยู่ว่าคักแล้วบ่มีตัวนี่นะ ไปจะได โอ้เสียงกลับนะมันจะยานนะ ทางนี้ หลังนี้ใส่กรงครับเนี่ย ใส่กรงใส่กรง โอ้กรงวัวลันพี่น้องเอ้ย วงขี่นั่นพุ่นอ่ะ ขี่เต็มอยู่กรงกับวัวลัน ใส่เนาะ ไป ไปต่อไปต่อ เป็นไงเนาะบัดนี้เนาะ จำทางเขาบ่ได้พี่น้องเอ้ย หาทางเขาบ่พอแล้ว หาทางเขาบ่พอ อืม อย่าลงกลับไปเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ใส่ในป่าไว้เป็นซี่แหละ โอ้หลังนี้ก็คง โอ้ย ลงมาเลยพี่น้องเอ้ย รอบนี้ถ้าบ่มีตัวก็บ่ได้มาครับป่าไว้ป่านี้ ขี่หลายเลยนะ แต่บ่มีตัวมา อีกหลังนึง เอ้าพี่น้องเมือง เรียบร้อยครับ วานสบู่มีโตให้ ไม่อ่ะ สวยๆงามๆครับหนูคั่วครับพี่น้อง หนูคั่ว สวยงามแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วแต้มแรกครับผม มาแล้วครับ แต้มแรกแต้มแรก ไปไปต่อพี่น้อง ไปต่อไปต่อ โอ้ถ่ายทำไม่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย หมุนปลาไว้โอ้หลังนี้บ่มาครับ หลังนี้บ่มา ไป ต่อครับ ดู หลังนี้กงครับเนี่ย โอ้กงกับบ่มาครับ ฉี่ก้อนใหญ่เรื่อยครับที่มอง บ่มา โอ้ยค่อยกัดอ้อย เพิ่งครับพี่น้อง ค่อยกัดอ้อยใหม่ๆเนี่ยนะ ผมใส่ไว้บ่มาครับ มันจะเป็น หนูคั่วแต่ว่าหนูหนูพุกก็มีอยู่ครับแต่ขี่ไม่ง่ายไงครับ ไปต่อพี่น้อง กงหมดแล้ว เป็นไงเนาะไปเนาะ หมดแล้ว เอา เอาอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วมีแต้มอีกแล้วครับ แต้มที่สองเอ้าโอ้ยหมดแดงจอพี่น้องเอ้ย เดือดตะเวน อ่าหนูคั่วครับ ได้แล้วแต้มสองเอ้า ได้กับเขาแล้วครับ ได้กับเขาแล้วพี่น้องเอ้ยสองแต้มแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อไปต่อโอ้ยทางไหนน้อเนาะ ย่านลงกลับอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ในป่าอ้อย นี่หลังนึง หลังนี้บ่มาครับ หลังนี้บ่มา ไป ต่อไปต่อ ไปต่อพี่น้องไปต่อ ไปกันยาวๆ หลังหนึ่งอยู่นี่ โอ้ ทางนี้ก็บ่มา เงียบกิ๊บ ต่อพี่น้องไปต่อ เมืองหลังนี่พี่น้อง ปาด มันใส่กระโพดไว้ กินเกลี้ยงเลยครับเนี่ย
ฮะ
กับโบราณครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ยหัวมันกัดหยาคือ ว่าเขา
กินกระโพดเกลี้ยงเลยแต่ว่ากลับโบราณ
เออ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมึงมึงมึงหนูหนูยังเนี่ย จบปริญญาครับแก เนี่ย ถือมากกับ ถือมากกับลั่นอยู่นี่นะ เออหนูซิ่งบ่ไง ไปยังไง อีกหลังนึงครับไปพุ่น ไปไหนก่อน เป็นยังไงหลังนี้ โอ้บ่มาพี่น้อง ซื่อๆอยู่ จักสิเฮ็ดจังได เจ๊กแด้หนูเนี่ย ไปพี่น้อง ลุ้นต่อไป เหลือสองถังสุดท้ายสองหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย เมื่อมึงดู เอ้าพี่น้องเมืองบาทนี่ อืม ผมว่าบ่มีหนู อ๋อตัว ฮะ กูน่ะผมใส่ผลพี่น้องเมือง อ๋อตัว โอ้ ผมว่าบ่มีหนู พี่ ผมใส่พี่พี่น้องพี่ พี่ก็โพดอ่ะ นี่ ก็โพดรถนี่พี่ครับพี่ นี่ผมใส่ไปนี่ เออ มันบ่เป็นทางนี่ครับหนูใหญ่นี่ครับผมว่ามันเป็นช่องอยู่ ผมก็ว่า จักสิมีบ่มีแต่ว่าผมก็เสี่ยงใส่มันครับเนี่ย เอากระโพดใส่ไว้ครับนี่กระโพด อ๋อแต่ผมมาผูกไว้นี่พี่ครับไม่ฮอดพี่ อู้ พี่เสือกผมผูกไว้อยู่พี่ ว้าตัว แต่บ่ผูกไว้นี่ไปเล่นนี่ ปาดมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ปาด ผลแดงเกือกซื้อครับ บักโตดไง อืด ตัวเมียตัวผู้ หนูแม่ครับ หนูแม่ครับไงเดี๋ยว เออ หนูแม่ครับผมอุ้ย อย่างใหญ่ครับ มึง ขนแดงกึกซึก เนี่ยมาแล้วบาทเนี่ย ไปพี่น้องดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งหลังสุดท้ายครับผม มาแล้วครับมาแล้ว สามแต้มแล้วครับ ใส่กับสิบเอ็ดหลัง โกงสามหลัง โกงบ่เขาเลยครับ เป็นสระครับเนี่ยมันเป็นสระอยู่นี่ ผมเลยใส่ไปมุมนั่น อีกหลังหนึ่งมันใส่ไปมุมพี่ครับบ่รู้ว่าจะเป็นจังไง หลุดน้ำกันครับผม จะมีโตหรือบ่มีโตหลังสุดท้าย ไปละ จังไดเนาะพี่น้องเลย สงสัยบ่ได้ไม้ไว้ บ่ได้ไม้เลยครับลืมครับหลัง ลืมไม้ หึ กลับหายพี่น้อง เอ้า นี่ โอ้ นอนกุดจูดเลยครับเรียบร้อย ฮ่าตัวหนูขางซ้ายไม่ตัวตัวใหญ่ตัวไหน น้องพี่น้องมึง มือ สึกตะเวียนอยู่ครับเนี่ยอ๋อตัวผมว่าแล้วฉี่ก้อนใหญ่ครับเนี่ย ฉี่ก้อนใหญ่ครับเนี่ย นี่ แม่นเลยครับโตมัน นี่ ขนแดงเกิกเสือกอีกแล้วครับ โอ้หมานหมานครับหมาน กลับผมโม่ไม่เลยครับเนี่ยผมลองโม่มึงเสือครับ ใส่น้องเงี้ยเฮากระโพดใส่เงี้ยกระโพดแล้วครับเนี่ย โอ้ยไม้ว่างไว้ซื้อครับ แต่บ่ได้บ่ได้เสียบลืมหมู่บ้านนี่ครับ ออแสดงว่ามีตัวอื่นมาเอากระโพดไปกินครับเนี่ย โอ้พี่พี่กระโพดน้องพี่ โอ้กระเด็นน้องพี่ว่ะ เจอแล้ว โอ้ยกับพี่น้องเอ้ยหมาเราบาดเนี่ยสองโตคุ้มแล้วครับเนี่ย ยังไงสิ ปาด มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วไปสรุปผมกันพี่น้อง โอ้โห อย่างใหญ่เลยหนูแม่ครับผม หนูแม่อีกแล้ว ใหญ่คักใหญ่เนี่ย ไปสรุปผลกันครับพี่น้อง สรุปผลเช้านี้พี่น้อง นี่ครับ สี่แต้มครับผม สวยๆงามๆเลยตัวนี้ตัวผู้ครับโมเมนต์ตัวแม่ได้ครับเนี่ย ตัวสุดท้ายครับ อยู่ขอบสระฟังผลครับ ไอ้ตัว อันนี้ตัวแม่ครับ แล้วก็อันนี้ก็ หนูขั้ว หนูขั้วสองตัวครับผม กับสิบเอ็ดหลังกงสามหลังครับผม กับพ่อได้อยากได้กินอยู่ครับเช้านี้ ก็ถึงได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ได้เด้อครับเด้อ ตะคนบ้านครับผม <laughs> เพื่อนได้ ลูกหนูขั้วตัวหนึ่ง เด็กตัว
โอ้ยห้ามปากกา
โอ้
ติดขาเลย
สองตัว
กลับบลันไหม
อ๋อ
กลับแข็งแข็งว่ะ
สองตัวเพื่อนได้สองตัวครับผม นี่ครับยังไงเลยครับ อุ้ย
โอ้ใส่
สอง สอง
ใส่
ใส่นี่ครับสองตัวโลเลยครับนี่ใหญ่แห้ง สองตัวโลครับ โอ้เสียดายอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ตัวนี้บ่เขากงครับแต่มาไอ้โดนกลับวงเดือนก่อนครับ อ่ะเช้านี้ก็เอาไว้ตรงนี้ครับเดินทางกลับบ้านครับผม ตะเวนก็กำลังได้ขึ้นแล้วครับผม อ่ะมันมันครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปหาอยากหากินแนวใดก็เดี๋ยว ลงให้พี่น้อง ให้เมืองได้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นะครับเด้อตะคนบ้านๆครับผม สวัสดีครับ